สวัสดีครับวันนี้พามากินน้ำผลไม้ปั่นที่ตลาดเซฟวันชื่อร้าน Bigman Smoothie นะครับ ดูผลไม้เต็มหน้าร้านเลยทีเดียวนะครับ เลือกเอาว่าอยากจะกินแบบไหน อยากให้ปั่นน้ำผลไม้แบบไหนบอกทางร้านได้เลย หรือนึกไม่ออกนี่เลยมีสูตรผลไม้รวมให้ได้เลือกกันไม่ต้องคิดเยอะนะครับ มีหลายแบบมากๆ มีหลายเมนูมากๆนะครับ โอ้โห ดูแน่น ๆ เลยมีทั้งกระทิงแดงมีทั้งเลดดี้เอากันเข้าไปแล้วแต่ชอบส่วนตัวผมเองผมขอกินแบบนี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นเย็นๆฉ่ำๆสบายใจนะครับ กินง่ายดื่มง่าย แม่ดูสีสันมันน่ากินจริงเชียว ใส่สตรอเบอรี่อีกนิดแถมให้ด้วย โอ้โห มันน่ากินมากๆ แม่จะต้องบอกว่าร้านนี้มัน very good มากๆนะครับ